มาเริ่มต้นประเด็นทางการเมืองวันนี้นะครับก็ยังคงเป็นปมร้อนระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลนะพรรคอันดับสองแล้วก็พรรคอันดับหนึ่งตามลำดับจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยชัดเจนว่าเขาจะดันคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แต่ตำแหน่งประธานสภาทั้งสองพรรคต่างก็ไม่ลดราวาศอกนะครับจนกระทั่งในวันนี้เนี่ยทางฝากฝั่งของหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทั้งให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงผ่านเพจ Facebook ด้วยในขณะเดียวกันเราจะนำความคิดเห็นของอดีตประธานสภาอย่างอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาที่ให้ความเห็นถึงความเหมาะสมของคนที่จะมานั่งประธานสภาในเรื่องนี้มานำเสนอให้คุณผู้ชมฟังด้วย
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็มีชื่อของคุณวันนอร์
อืม
ปรากฏออกมาว่าเอ๊ะก็มีความเหมาะสมนะให้นั่งตำแหน่งประธานสภานี่ก็ได้
ครับ อืม ครับ ก็เหมือนคนบอกว่าถ้าทั้งสองฝั่งไม่ลดลาวาศอกงั้นก็ไม่ต้องนั่งเลยทั้งคู่
อ่าให้คุณวันนอร์นี่แหละเออ
คุณวันนอเหมาะกว่าไหมทั้งอาวุโสทั้งประสบการณ์ที่เคยเป็นประธานสภามาแล้วอืม
อุ๊ยแต่คุณวันนอร์พูดดีมากนะ อาจารย์วันนอร์พูดดีมาก
ใช่
อายุอาเยอะไม่ใช่สิ่งสำคัญ
อืม
อยู่ที่ความตั้งใจ
ใช่ เออนะอ่ะเดี๋ยวรอไล่เรียงดูนะครับก่อนจะไปถึงคุณวันนอเนี่ยมาดูที่พรรคก้าวไกลก่อนหัวหน้าพรรคอย่างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะครับพูดถึงกรณีที่มีนักวิชาการเสนอออกมาเลยว่าอาจารย์วันนอไหมล่ะอาจารย์วันนอหัวหน้าพรรคประชาชาติก็อยู่ร่วมในแปดพรรคกับคุณเนี่ยมานั่งประธานสภาอีกอีกรอบไหมหรือว่าให้พรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยแบ่งกันเป็นคนละสองปีไหมล่ะถ้าตกลงกันไม่ได้
พรรคมีความต้องการอย่างไรมีเจตจำนงอย่างไร มีความตั้งใจอย่างไรครับผมคิดว่า
คุณพิธาบอกว่าทั้งแปดพรรคที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยจะต้องร่วมมือกันปรับจูนกัน
ทางที่ดีที่สุดในเมื่อเราได้ฟังแล้วตัวผมเองก็ได้ยินแล้วนะครับก็
ต้องพูดคุยกันถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสองถึงสามวันนี้
น่าจะกลับไปพูดคุยกันที่บอกว่าทุกท่านก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับสองท่านแล้ว
และพยายามเดินหน้าเรื่องนโยบายที่จะต้องทำร่วมกันเพื่อจะไปแถลงต่อรัฐสภา
แล้วประชาชนก็ได้ยินแล้วว่าจุดประสงค์คืออะไรความต้องการคืออะไรเหตุผล
เชื่อว่าการคุยกันอย่างรอบคอบแล้วเอาประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ย
คืออะไรรวมถึงตัวผมด้วย
จะทำให้หาทางออกร่วมกันได้ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย น่าจะเพียงพอแล้วก็จะได้กลับไปพูดคุยกันโดยใช้ทีมเจรจาในการพูด
และมองว่าคงไม่ต้องไปถึงขั้นใช้วิธีฟรีโหวตเอาณวันนั้นไปดูหน้างานว่าใครได้เสียงมากกว่าหรอก
แต่การที่เอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง
แล้วก็ย้ำนะครับว่าเชื่อใจพรรคเพื่อไทยอะ
คิดว่า ก็ให้ทีมเจรจาได้มีโอกาส
ไม่ได้มีกรณีคลางแคลงแทงข้างหลังอะไรเชื่อใจพรรคเพื่อไทยเชื่อใจทุกคน
เชื่อใจครับเชื่อใจทั้ง
และบอกว่ารอยร้าวที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถสมานได้ลองฟังเสียงคุณพิธาดูนะครับ
ท่านครับ เวลาทำงานกันมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ผมคิดว่าทีมทีมเจรจาเขาก็มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆแต่ทุกอย่างผมก็คิดว่าเราคุยกันอย่างรอบคอบเอาประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วก็สามารถปรับจูนกันได้เพราะว่ายังมีงานที่ท้าทายที่ประชาชนจำนวนมากให้ความไว้วางใจเราอยู่เยอะเรื่องที่พูดคุยนี่ก็อาจจะเป็นแค่เรื่องเป็นจุดจุดหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าเราต้องพยายามทำงานให้ประชาชนรู้สึกมีหวังแล้วก็เชื่อมั่นในพวกเราให้ได้เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องจับมือกันให้แน่นครับเชื่อใจครับเชื่อใจทั้งทุกท่านครับ เวลาทำงานกันมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยความเชื่อใจซึ่งกันและกันครับ ได้แน่นอนครับผมก็คิดว่าเป็นเป็นเรื่องปกติของของการทำงานนะครับที่อาจจะมีอะไรที่ เห็นไม่ตรงกันแล้วก็ครับแล้วก็มีการ พูดคุยกันแต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้งแล้วกลับมาพูดคุยกันอย่างมีเหตุมีผลเนี่ยผมก็คิดว่าทุกอย่างมีทางออก
ก็มีผู้สื่อข่าวถามนะคะที่บอกว่ามีกลุ่มแฟนคลับของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขา
เหมือนเดิมที่ได้พูดคุยไว้คณะเจรจา
อืม
จะไปรวมตัวกันที่พรรคเพื่อไทยเรียกร้องบอกว่าโอ้ถ้ามันอย่างนี้ให้ถอนตัวเลยไหมคุณพิธามองยังไงนะคะคุณพิธาก็บอกว่าจริงๆแล้วทุกคนก็มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกแล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์มันก็เป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยแต่ก็ย้ำนะคะว่าเมื่อมีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยตอนนี้คนก็ฝากความหวังไว้เยอะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม อืม
หลังจากนี้ไปเนี่ยขอให้ทุกอย่างมันอยู่ในกระบวนการพูดคุยซึ่งสำคัญที่สุด
ครับ
เพื่อจะได้มาปรับจูนกันประเทศจะได้เดินหน้าต่อไปได้นะคะ
อืม ส่วนทางฝากฝั่งพรรคเพื่อไทยฮะวันนี้มีว่าที่สสบัญชีรายชื่อนี่คุณผู้ชมคอการเมืองเก่าจะคุ้นหน้านะคุณสุธรรมแสงประทุมนะครับเป็นคีย์แมนมาตั้งแต่สมัยก่อนนะแต่ว่าถูกเว้นวรรคทางการเมืองไปครั้งนี้เนี่ยได้กลับมาเป็นว่าที่สสบัญชีรายชื่อละวันนี้ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าอยากจะฝากให้กกตเนี่ยประกาศรับรองผลเลือกตั้งอย่างเป็นทางการให้ชัดเจนเพื่อให้กลไกทางสภาที่ประชาชนคาดหวังไว้จะได้เดินหน้าต่อได้ไม่ว่าจะเป็นการสรรหาตำแหน่งประธานสภาซึ่งเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะมีความเห็นต่างกันอยู่บ้างก็อยากจะให้หันหน้ามาปรึกษาหารือกันและมองว่านี่นะจากผู้อาวุโสเพื่อไทยนะมองว่าเรื่องนี้ไม่น่าเป็นประเด็นกดดันให้พรรคเพื่อไทยถอนตัวจากการจัดตั้งรัฐบาลครับมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่อุปสรรคเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ทีนี้มันมีข้อเสนอบอกว่างั้นก็ไม่ต้องทั้งสองพรรคเลยเอาหัวหน้าพรรคประชาชาติดีกว่าคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาเนี่ยมาดำรงตำแหน่งประธานสภาดีกว่าไหมในเมื่อทั้งสองพรรคก็ตกลงกันไม่ได้คุณสุธรรมให้ความเห็นว่าเรื่องนี้ต้องให้สภาเป็นผู้หาคำตอบครับเข้าใจว่าความคาดคาดหวังมันมีหลายแบบเนาะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยที่ลงทุนเลือกตั้งใช้งบประมาณมหาศาลและรอคอยกันมาไม่อยากให้มีคำว่าเสียของเสียโอกาสก็มั่นใจว่าจะคลี่คลายได้ถ้าหากว่าร่วมมือร่วมใจกันครับ
ได้เริ่ม ตำแหน่งประธานผมไม่ห่วงใยพรรคเราเลือกตั้ง สภาเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรมาก็เพื่อให้หาทางออกในทุกปัญหา ผ่านระบบ เชื่อว่าทุกฝ่ายตกลงกันได้ โดยยึดเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งเป็นที่ตั้งครับ
ปัญหาของเก้าอี้ประธานสภามีแรงกดดันถึงขั้นให้เพื่อไทยถอนตัวจากการจัดตั้ง
ไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นครับผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเราก็เป็นพรรคที่มีวุฒิภาวะ ทางการเมืองเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
ทีนี้นักข่าวถามต่อครับว่ามันมีกระแสข่าวนะว่าคนแดนไกลเนี่ยคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยไฟเขียวให้คนในพรรคออกมาเคลื่อนไหวเรื่องแย่งชิงตำแหน่งประธานสภาในครั้งนี้คุณสุธรรมยืนยันว่าไม่มีอะเพราะบอกว่าจริงๆแล้วปกติคุณทักษิณเนี่ยจะให้ความเมตตาคนรุ่นใหม่นะแล้วก็เคารพเจตนารมณ์ของประชาชนครับ
ตั้งข้อสังเกตค่ะว่าในการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยครั้งนี้มีคุณทักษิณเป็นหัวขบวนในการร่วมต่อกรกับพรรคก้าวไกลเหมือนได้รับไฟเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีครับท่านนายกทักษิณท่านเมตตาต่อคนรุ่นใหม่ เสมอและท่านเคารพเจตนารมณ์ของประชาชน ท่านต่างหากที่ถูกกระทำโดยละเมิดหลักการมาตลอดเพราะท่านเป็นคนเคารพหลักการ นะครับผมเชื่อท่านนายกทักษิณเป็นผู้ใหญ่และเป็นคนง่ายๆเป็นคนตรงไปตรงมาที่สุดตั้งแต่ผมคบมานะผมผ่านคนมาเยอะท่านเป็นคนง่ายๆซื่อๆบางครั้งก็แสดงง่ายเกินไปซื่อเกินไปก็เข้าใจท่านผิดไปอีกโทษนะครับท่านเป็นคนง่ายๆครับผมก็อยากปรารถนาที่จะให้ท่านกลับมา เพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพื่อจะเอาประสบการณ์ มาช่วยบ้านเมืองต่อไป
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็โทรศัพท์ไปสอบถามนะคะ
ครับ
กับทางหนึ่งในตอนนี้ก็มีรายชื่อออกมานี่ค่ะ
อืม
อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาตินะคะอาจารย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วคุณสมบัติของประธานสภาเนี่ยคือทำหน้าที่ประสานงานกับสมาชิกทุกพรรคการเมืองทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมต้องเป็นตัวแทนของรัฐสภาทั้งในและต่างประเทศเพราะฉะนั้นต้องมีความเหมาะสมในหลายประการเพราะถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของฝ่ายนิติบัญญัติ
อืม
ประสบการณ์เนี่ยมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ความตั้งใจย่อมสำคัญกว่า รวมถึงความเหมาะสมบุคลิกภาพการวางตัวก็สำคัญ
อืม
อายุวัยวุฒิก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคแล้วสำหรับยุคสมัยนี้
ครับ
อุปสรรคสำคัญที่มองคือพรรคเสียงข้างมากที่จะจัดตั้งเป็นรัฐบาลนี่แหละที่ต้องมาตกลงทำความเข้าใจกันว่าจะเสนอบุคคลใดเป็นประธานสภา ส่วนที่มีความพยายามต่อรองกันในขณะนี้ควรจะคุยกันภายใน
อืม
ไม่ควรเอาความขัดแย้งไปกระจายออกข้างนอก
ครับ
เพราะอะไร เพราะประชาชนเนี่ยมีความหวังว่ารัฐบาลใหม่จะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ ถ้ายังจะมัวทะเลาะกันปรากฏผ่านสื่อออกไปแบบนี้เนี่ยความเชื่อมั่นมันก็จะลดลง
อืม
แต่ว่าส่วนตัวไม่ขอก้าวล่วงกับทั้งสองพรรคนะคะ รายชื่อที่ออกมาล่ะ ไม่ว่าจะเป็นของทางพรรคก้าวไกล ว่ามีทั้งรายชื่อของคุณณัฐวุฒิบัวประทุม แล้วก็คุณธีรชัยพันธุมาศก็มองว่าทั้งคู่ก็มีความสนใจในบทบาทการประชุม แต่เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยศึกษาแล้วก็เรียนรู้ได้
อ่า
นะคะ
ฮะทีนี้ลองไปฟังหนึ่งในพรรคร่วมที่เซ็น เอ็ม โอ ยู กันไปนะครับ อย่างพรรคเพื่อไทยรวมพลัง อันนี้เพื่อไทยของเขาจะไม่มียอยักษ์นะคุณผู้ชมจะคนละอันกับพรรคเพื่อไทยนะ
ค่ะ
อันนี้คุณวัชวัฒน์พวนพองศรีคนทางขวาเนี่ยนะพวงพวงพองพวงพรศรีนะ ท่านบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่อยากจะให้ทั้งสองพรรคมาทะเลาะกันเอง อยากให้พูดคุยกันอย่างจริงจังแล้วถอยกันคนละก้าวซึ่งสุดท้ายใครจะได้เป็นประธานสภาทางพรรคเพื่อไทยรวมพลังก็พร้อมสนับสนุน ส่วนนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของพรรคไทยสร้างไทย พูดถึงที่ตัวเองโพสต์เดือดใน Twitter เมื่อคืนนี้นะคนก็เลยบอกอ้าวไหนบอกว่าจบแล้วไงทำไมไปมาโอ้โหเมื่อคืนนี้มาอย่างมาคุเลยนะ
ค่ะ
คือผู้พันปุ่นเนี่ยบอกว่าก็เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะคือคุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ยอมจบก่อน ตัวเองเนี่ยบอกว่าจะจบแล้วแต่คุณหมอชลน่านยังคงเดินสายออกรายการมากล่าวหาในเรื่องเดิมๆทั้งๆที่ก็ขอโทษไปแล้วอ่ะก็เลยขอใช้สิทธิ์ในการออกมาปกป้องตัวเอง แล้วก็บอกว่าสิ่งที่ตัวเองถูกด่าว่าเสียมารยาทเนี่ยจริงๆไม่เคยออกมาพูดเลยด้วยซ้ำว่าในห้องประชุม เอ็ม โอ ยู วันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น แล้วขอให้แฟนคลับของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเข้าใจด้วยว่ามันมีเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องประชุมพูดคุยเรื่อง เอ็ม โอ ยู มาก่อน ส่วนตำแหน่งประธานสภาเนี่ยพรรคไทยสร้างไทยเชียร์ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละไม่ต้องเอาผมมาเป็นสมการจะเอาพรรคเราคือไทยสร้างไทยหกเสียงเนี่ยนะ ออกไปจากสมการตั้งรัฐบาลเลยก็ได้เพราะเราก็มีแค่หกเสียงยังไงก็สู้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงของเพื่อไทยไม่ได้อยู่แล้วเอาหกเสียงออกคุณก็ยังจับกันไปได้อยู่แล้วถึงเอาเราออกเนี่ยเราก็พร้อมที่จะยกมือให้อยู่ดีแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ตามลองฟังเสียงคุณสิทธาดูครับ
มันมีเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้าในห้องอยู่แล้ว เพราะว่าสังเกตได้ว่าตอนที่แถลงเนี่ยมันออกมาแถลงช้าตั้งครึ่งชั่วโมงไหม เออมันก็มันก็มีเกิดจากเกิดจากตรงนี้แหละ แต่เราก็ไม่อยากพูดในที่ ในที่แบบในที่ประชุมปิดแต่เอามาพูดต่อสื่อ ผมก็ไม่ได้พูดใช่ไหมผมก็ถามแค่นั้น แล้วพอบอกว่าเรื่องมารยาทผมก็ยังไม่ได้พูดอีกว่าที่มาที่ไปเป็นอะไร แต่ว่าตัวเองหมอชลน่านอยู่ๆก็มาพูดบอกว่าในห้องประชุมผมเนี่ยเป็นคนเอาไอ้นู่นมาใส่ไอ้นี่มาใส่ ผมไม่ได้แก้อะไรเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เขาแก้กันแล้วเผชิญหน้ากัน แล้วก็คนก็ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ที่เพื่อไทยจะพยายามแก้เนี่ยจะแก้ไปเพื่ออะไร ผมก็ช่วยเขาให้มันดีขึ้น แค่นั้นเองบริสุทธิ์ใจแล้วก็คุณจะเป็นประธานสภาก็เป็นก้าวไกลจะเป็นสภาสภาก็เป็น เพื่อไทยกับก้าวไกลทั้งสี่คนที่ส่งเป็นแคนดิเดตนายกใครจะเป็นก็เป็นผมเชียร์ทั้งหมด แล้วไม่ต้องเอาผมไปเป็นสมการในการจัดตั้งรัฐบาลก็ได้เพราะแค่หกเสียงอะบางบอกว่าร้อยสี่สิบเอ็ดกับหกจะมาเปรียบเทียบยังไง คุณก็หยิบหกออกสิก็ไม่ต้องเอาผมเข้าร่วมรัฐบาล แล้วถึงเวลาคุณก็ทำไปคุณก็มีเสถียรภาพอยู่แล้วสามร้อยสิบสามลบหกอ่ะเหลือสามร้อยเจ็ดอ่ะแล้วผมก็โหวตให้เพราะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่ได้เป็นรัฐบาลเราช่วยอยู่แล้ว แต่คุณแค่จับกันให้แน่นเนี่ยต้องการแค่นี้เอง
อืม
จริงๆพูดยาวพูดเยอะเลยมีหลายประเด็นด้วยนะอย่างเช่นบอกว่าคือเหมือนกับว่าที่โดนพรรคเพื่อไทยคุณหมอชลน่านบอกว่าเสียมารยาทที่มาถามอันนั้นเนี่ยคุณสิทธาบอกว่าก็ที่มาที่ต้องถามเพราะอะไรมันมีที่อะไรเกิดขึ้นในห้องประชุม
ใช่ใช่
เอ็ม โอ ยู อันนั้นใครที่มีท่าทีที่พร้อมจะถอนตัวตลอดเวลามีเงื่อนไขตลอดเวลาผมถึงได้ต้องถามไงเพื่อให้มันชัวร์ทีนี้พอเสร็จมาบอกว่าเสียมารยาทคุณสิทธาเนี่ยก็เลยว่ากลับว่าแล้วทีตอนอยากได้ประธานสภาปล่อยให้ลูกน้องเนี่ยออกมาทวงออกมาโพสต์อย่างเงี้ยไม่เสียมารยาทหรออืม
อืมคือไม่รู้ว่าจะจบยังไงเหมือนกันนะคะเพราะว่าวันนี้ตอนให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เยอะแล้วก็อธิบายย้ำถึงบรรยากาศก่อนที่จะมีการแถลงตอนเซ็น
นั่นน่ะสิฮะ ครับ อืม
เอ็ม โอ ยู ซะด้วยซ้ำไปก็ต้องรอดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบยังไงนะคะแต่ว่า
ครับ อืม